อ่า รถที่มันมาเมื่อเช้าเนี้ย ผมไม่รู้ว่า อ่า มีคนขับ แล้วก็มีคนนั่งซ้อนด้วยไหม มีคนนั่งอยู่ข้าง
มีนั่งข้างหลังนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วเบาะเดียวกันนั่นแหละเบาะคนนั่งกับเบาะคนขับนั่นแหละแต่ว่าคนคนที่ถ่ายนะมันโทรศัพท์มันเป็นสีเหลืองเนี่ยมันทำอย่างนี้มา
ๆไหม? อ๋อ เหรออ๋อ อ๋อ เหรอ อ๋อ มันทำงี้มาเลยเหรอ
เออหนูมามาแบบนี้แหละมันก็เปิดเลย
อ๋อ อืม เหรอ?
มันก็มาอย่างนี้แหละทำอย่างนี้แหละเออ
อ๋อ มัน มัน มันไม่ได้ถ่ายไปข้างหน้าใช่ไหม?
มันมาถ่ายต้องเปิดประตู
อ๋อ มันมาคือ
ข้างเลย
ข้าง แล้วก็ถ่ายตามข้าง
ถ่ายเออถ่ายอย่างนี้เลยแต่ว่าไม่รู้ว่า
ๆ ทางไปเรื่อยๆ อ้าวมันก็โดนร้านไปด้วยสิ
แต่ว่าไม่รู้มันมาจากทางไหนที่มันถ่ายมาแต่ว่าตรงนี้นะมันถ่ายมาอย่างนี้เลยตรงถึงหน้าร้านน่ะเพราะเพราะว่าเงยหน้ามันก็ถ่ายแล้วอ่ะ
อืม อืม เหรอ? อ๋อ
เออตอนตอนแรกก็เล่นโทรศัพท์อยู่พอเงยหน้าขึ้นมามันก็ถ่าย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 แล้วอ่ะ
มันมาจากทางไหน?
มาจากทางนี้
อ๋อ เหรอ
เออ
คันเดียวใช่ไหม?
คันเดียวสีขาว
อ๋อ อ๋อ กระบะ
กระบะ
อ๋อ
แต่คนเราไม่ได้ตั้งใจเห็นใช่ไหมเพราะว่า
อืม เราลุกมันแวบหนึ่ง
คนเรา มันแป๊บๆหนึ่งแต่ว่ารู้ว่ามันทำอย่างนี้แหละมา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 นะมันเปิดมันเปิดก็มันเปิดไม่ได้อันเต็มนะมันเปิดเห็นแต่หัวแล้วก็มือออกมา
อ๋อ อ๋อๆอ๋อ เหรอ? อ๋อ โผล่มาเฉย ๆคือไม่ได้เต็ม
เออผัวมาเห็นเห็นแต่เห็นแต่หน้าหน่อยเดียว
อ๋อ เหรอ?
เห็นแต่จุดประมาณตรงนี้แหละแล้วมันก็โผล่มาจากตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ อืม
ก็เหมือนกับรถอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะถ่ายอยู่นี่ใช่ไหม
อา อ๋อ
เออมันไม่ได้เปิด
เหรอ?
หมดเลยนะมันไม่ได้เปิดกระจกลงมาหมดมันเปิดแค่หน่อยเดียว
อ๋อ มันปัดหน่อยเดียวใช่ไหม เอาแค่เอาแค่พ้นกับกล้องมา
เนาะ ใช่เอาแค่พ้นกล้องมา
อ๋อ
เออถึงประมาณนี้แหละมั้งมันก็โผล่มา
โอ้เราก็เห็นกล้องมันเลยสิ
ก็เห็นสิก็เห็นสิฝามันเป็นสีเหลืองข้างหลังมันเป็นสีเหลืองด้วย
เหรอ? อ๋อ อืม อย่างเงี้ยมันแสดงว่า มันไม่ได้ถ่ายตรงทาง แต่มันถ่ายเจตนาที่จะมาถ่ายตามบ้านคนมาเลยเออ
ไม่รู้ว่ามันถ่ายจากโน้นมาหรือเปล่าแต่ว่ามาถึงนี้นะมันก็ถ่ายอ่ะแล้วก็เห็นมาตรงนี้มันก็เห็นแล้วอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันถ่ายมาจากที่ไหนหรือเปล่าแต่ทำไมมันถึงบ้านคนทำไมมันต้องถ่ายอ่ะ
อืม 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 เออ ใช่ไหมมันต้องถ่ายวิวทิวทัศน์ใช่ไหม?
เออแล้วก็แปลกใจอ่ะ เออต้องมาถ่ายทีมชาติจากทางโน้นที่
เออ
ทีมชาติที่ไหนนะมีแต่ตรงนี้
เหรอ ก็ใช่สิ มันไม่มีน่าดูสักอย่าง
เออ
หนึ่ง
เออหรือว่าถ้ามันจะถ่ายกระท่อมก็ต้องเลยตรงนี้ไปใช่ไหมล่ะ
เออ เออใช่
เออแล้วนี่มันมันมันตั้งใจจะถ่ายเลยแหละ
มันก็ไม่มีกระท่อมให้ถ่ายหรอกเออ
เออ
มันก็แปลกเหมือนกันนะป้าซอนะ
เออมันตั้งใจจะถ่ายเลยแหละนี่พอลี่เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้กิน
อา แล้วพอลลี่เขาเห็นไหม?
เห็นสิก็เราก็ชี้ให้เขาดูนั่นไงเขาถ่ายอะไร
เออ เหรอ เหรอ?
เออพอลี่เขาก็หันไปพอดีเลย
เออ แล้วมันก็ไปเร็วไหม มันไปเร็วไหม หรือมันไปไปไม่เร็ว?
มันมันไม่ได้ขับเร็วหรอก
อ๋อ ขับ
แต่แต่มันก็
ช้า ๆ ไปเรื่อยๆ
ขับไปเรื่อยๆน่ะ
โอ้ อื้อฮือ
เออมันก็ทำเนี่ยก็เห็นน่ะแต่มันไม่ได้เห็นเห็นทั้งหน้านะมันไม่ได้เห็นหน้าเห็นแต่มันเอาโทรศัพท์มาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เหรอ? เออ ยื่นยื่น ยื่นมาอย่างงั้นเลยอ๋อออา
ยื่นมาพ้นพ้นอันนี้หน่อยมันไม่ได้ดึงกระจกลงมาเหมือน
ๆ อุ๊ย นี่มันเจตนาไม่ดีนะน่ะป้าซอ
คน เอออย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งของคอใช่ไหม
เออ เออ
อันนี้มันไม่ได้ครึ่งเลยมันค่อนเข้าไป
อืม
เออคอมันยังไม่เห็นเลย
เหรอ?
รู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงถ่ายน่ะ
อ๋อ รู้ว่าเป็นผู้หญิง อ้าวทำไมถึงรู้อะ
เออ
แต่ไม่เห็น
ก็รู้ดินะก็มันมีกิ๊บอยู่อะไรอยู่ในหัวมันน่ะ
อ๋อ เหรอโอ้มีกิ๊บอยู่ในหัวมัน
เออ เออ รู้ว่ามันมันอยู่ในหัวมันมีเออ
เออ
แต่ว่ารับรองไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิง
อ๋อ เออ แต่ว่าคนขับนี่ป้าซอเห็นไหมหรือไม่ไม่เห็นใช่ไหม?
ไม่เห็น เออ เพราะว่ากล้องมันบังเอาโทรศัพท์มันบัง
อ๋อ อ้าวแล้ว แล้วรถ รถน่ะ มัน มันเป็น Cab หรือ สี่ ประตู
สี่ประตู
โอ้ สี่ ประตูใช่ไหม
เออ
สี่ ประตูก็มีนะเมื่อวานผมเห็นก็มีมีอยู่
แต่แต่ว่าต้องถามพอลลี่นะว่าสี่ประตูแล้วเท่าไหร่เนี่ยแหละเพราะว่ายายซอก็ให้พอลลี่ดู
อืม อ้าวต้องเป็นแค็บก็แบบของโพะนั่นไง
เออเออเอออย่างนั้นแหละเออเอออย่างนั้นแหละ
สั้น ๆ เออ เหรออ๋อเป็นอย่างงั้นแสดงเป็นแค็บ
เออ แต่ว่าเรานะดูไม่ทันไอ้ไอ้ทะเบียนหลังน่ะแล้วก็ออกไปเราก็แทนที่จะเดินออกไปดูเนาะเราก็ไม่ได้วิ่งออกไปดู
อ๋อ เออ
เออ
เหรอ อ้าว พอลลี่เขาออกไปวิ่งไปดูไหม
แค่ ไม่ได้ออกไปดูเออ
เหรอ
แทนที่จริงนะเขาไปพ้นแล้วก็แทนที่จะวิ่งออกไปดูก็ไม่ได้ออกไปดูไง
โอ้โฮเสียดายเหมือนกันเนาะ เออ เพราะว่ามัน
เพราะว่ากินข้าวอยู่แล้วไม่ได้ออกไงเออพอลี่เขากินข้าวอยู่
มันจงใจนะแบบเนี้ยป้าซอ มันจงใจนะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าจงใจหรือไม่จงใจแหละแต่ว่า
อ้าว
พออยู่ตรงนี้มันก็ยื่นเข้ามาถ่ายเลยอ่ะเราก็เห็นพอดีเลยก็เลย
เหรอ?
ก็มาตรงนี้อ้าวเราก็บอกพอเราไม่ได้ตั้งใจมองหรอกเพราะเพราะว่ามันไม่มีปิ๊กมีเพิ่มเนาะพอกันมาอ้าวมันก็ทำมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ คือเห็นเลยว่าต้อง
เห็นเลยโทรศัพท์นี่มันเป็นข้างหลัง
เหรอ?
แต่ว่าหน้าคนนะไม่เห็นแต่ว่าเห็นรู้แต่ว่าอะไรอยู่ในหัวนี่แหละต้องจะไปเป็นผู้หญิงนี่แหละ
เออ อ๋อเป็นกิ๊บ อืม
เออ
โอ้โฮ อย่างงี้ไว้ใจไม่ได้ว่า
เออ
มันมาถ่ายเอาทำไมวะ มัน มันไม่ได้มีวิวนะตรงเนี้ย
ก็มันไม่มีรีวิวมันจะมาถ่ายเอาใจซอบอก
มันมาถ่าย เออ มาถ่ายในร้านป้าซอเนี่ย
เออ จะมาถ่ายใจซอบอกจะพอลี่เขานั่งกินอยู่ตรงนี้พอลี่
ก็ก็คือ แสดงว่าได้ ถ้าถ่ายเนี่ยต้องเห็นหน้าป้าซอนะ เห็นไหม?
เห็นพอเราก็พอเรามองอย่างนี้เลย
โอ้ มันก็ชัดสิ
เราก็ชี้ว่านั่นนั่นเขาถ่ายเขาถ่ายเราทำอย่างนี้อยู่แล้วก็ทำ
โอ
พอลี่พอลี่บลูบลูบลูบเขาอ่ะอย่างเงี้ยเนาะมันถ่ายร้านเราเราก็บอกอย่างนี้เนาะเออแต่เราน่ะเอาปากมาทำอย่างนี้อยู่
้ เออ อ๋อแต่แต่เขาก็ยังแต่เขาก็มองเห็นชัดอยู่นะ
ก็หนูก็ทำอย่างนี้อยู่หนูดูโทรศัพท์หนูหันมาอีกทีนะเห็นเขาจะ
ถ้าเป็นป้าซอน่ะเออ
เห็นเห็นเราเนี่ยเห็นอยู่แล้วแล้วเขาเขาถ่ายเห็นเราอยู่แล้ว
อืม
จะไปเปิดหน้ากล้อง
เขาจะไปชี้ คือจะไปชี้ตัวหรือเปล่า หรือยังไงอะเออ
ไม่รู้
ชี้ ชี้ไอ้ร้าน แล้วก็ชี้ตัวด้วยนะเนี่ย เนี่ย คนขายคนนี้เออ
เออให้เออ
นะ เออ มันจะให้เลย
เออ
ได้ลงตัว
เออ
เออ จะได้ไม่ผิดตัว
ชี้ให้ยิงปุ๊บเลยเหมือนกำนันน่ะเหรอพี่แดงก็พูดซะน่ากลัว
<laughs> เออ อ้าวก็ไม่รู้สิ
ต่อไปก็จะไม่นั่งแล้วตรงนี้อ่ะ
เหรอ อ้าว จะไปรู้ได้ยังไงก็
<chuckles> เออ
ก็คนเขาถ่ายเนาะ ไอ้ตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ถ้าเขาจะมา มันคือมันแปลกตรงทำไมต้องมาถ่ายตรงร้านเรา
อ้าว ผมถามเลยนะป้าซอ ถ้าเกิดเขาอยากถ่ายเนี่ย เขาก็ต้องจอดรถแล้วมาขอถ่ายป้าซอดีๆถูกไหมเออ
ใช่ ไม่ไม่เออนั่นแหละก็อยากรู้ว่าทำไมอ่ะต้องมา
มาถ่ายป้าซอดี
เออ
ๆ
ถ้าถ่ายตรงป้ายร้านเราก็โอเค
ต้อง ต้องขอต้องขอเขาเออ
นี่มาถ่ายตรงนี้นะมาถ่าย
เหรอ?
เลยป้ายมา
อืม
มาแล้วอ่ะ ก็อยากจะรู้ว่าถ้าถ่ายทำเพื่อ
คือต้องขออนุญาตเราดอย ด้วยใช่ไหมล่ะเออ
ไม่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 ได้พูดอะไรเลยคือมาก็
เหรอ?
เบาๆขับรถมาก็เบาๆเขาก็ถ่ายเลย
ค่อย ๆถ่ายถ่ายมาเรื่อย ๆลากมาแต่บ้านลุหน้าบ้านลุงหรือเปล่า?
อืม แต่ว่าไม่รู้ว่าลากมาจากไหนเราไม่ได้เงยหน้าหลังจากมาตรงนี้เราเห็นเราก็เลยเงยหน้าขึ้น
อืม ตรงนี้มันไม่มีวิวทิวทัศน์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะป้าซอ
เออ แต่ว่าเห็นจังๆอ่ะอยู่ตรงนี้แหละตรงตรงที่ป้ายป้ายอันนี้เราเลยแหละ
อ๋อ เหรอ?
เออเขาก็ไม่ได้ขับเร็วนี่เขาก็คนมันจะถ่ายถ้าเขาไม่ได้ขับเร็วใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้ขับปุ๊บไปมันจะไม่เห็น
เออใช่ โอ้โฮ
ทำไมเราจะไม่เห็นล่ะนี่มาถ่ายนะแต่ไม่เข้าใจว่าถ่ายไป
เออ ตอนแรกผมคิดเข้าใจว่า เออ เปิดกระจกหมดแล้ว
เออ ไม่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 เห็นแต่หัวแล้วก็กล้องโผล่ออกมากล้องโผล่ออกมาจากตรงนี้อ่ะเออมันจะมีตรงเนี้ย
เอออาก็เปิดเผยตัว โอ้ เฮ้ย อย่างงี้มันก็ อืม เป็นข้อพิรุธนะป้าซอเพราะว่า
นั่นแหละมันคีรูทเออ
เพราะว่าจริง ๆ เนี่ย ถ้าอยากจะถ่ายแบบ เอ่อ ช ชาว อ่า พวกนักท่องเที่ยว ใช่ไหม เขาก็ต้องเปิดกระจกหมด
ใช่ ไม่ไม่ถ้าเขาจะถ่ายขอขอถ่ายหน่อยนะอะไรเพราะว่ามีคนมาขอถ่ายเยอะ
อา เหรอ?
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะอย่างวันนี้นะเขาก็เปิดเปิดมาแล้วก็เดินมาถ่ายขอถ่ายรูปป้าซอหน่อยนะเออบางเอฟ
อ๋อ เออ
ซี ทางโน้นทางนี้เขาก็พูดเนาะ
เหรอโอ้อันตรายนะป้าซอแบบเนี้ยนะ
เออ
ผมว่าอันตรายเลยนะ
ไม่รู้ว่าอันตรายหรือไม่อันตรายแต่ว่าเจตนาน่ะอยากจะรู้ว่าเขาถ่าย
อ้าวก็ ก็ มัน ไอ้เจตนาเนี่ยเราไม่รู้อยู่แล้วว่า
ไปทำไม
ว่าเขาจะคิดดีหรือคิดร้าย เพราะว่า
เออ
แต่ว่าการที่เปิดกระจกไม่หมดนี่แหละ
แต่แต่ว่ายายซอไม่ได้มีปัญหากับเขาน่ะเออถ้าจะมาถามก็มาถ่ายได้ได้
เออ แล้วเห็นหน้าเขาไม่ได้ชัดใช่ไหม? ฮะ
ไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็นหน้า
โอ้ ถ้าไม่เห็นนะมันก็จบสิป้าซอ
ก็เห็นแต่ผมก็จะมาเห็นแต่หัวไม่เห็นหน้า
เออ มันก็จบสิ อย่างงี้เรา เราก็ไม่ได้ดู
ก็เห็นแต่กล้องโผล่อ่ะเห็นแต่กล้อง
อืม ถ้าคนเราเนี่ย ถ้ามีจิต อ่า ใจบริสุทธิ์ ใช่ไหมเขาต้องเปิดกระจกหมด
เนี่ยมันจะเป็นสีมันจะเป็นสี
อา
สีเหลืองเห็นแต่เนี่ย
เขาต้อง เขาต้องเปิด
มาอย่างนี้แหละมามาอย่างนี้แหละมา
เหรอ? อ๋อ
ออกมาจากโผล่รถมาก็มาอย่างนี้แหละเออ
อ๋อ โผล่กระจกมาหน่อยหนึ่ง
อ้าว ก็บอกว่าโผล่รถมาหน่อยนึงก็ไม่ได้เปิดครึ่งก็ไม่ได้
อ๋อ ล้นมาหน่อยหนึ่ง แสดงว่ากระจกเนี่ยเปิดแค่คืบเดียว
ใช่
เออ เปิดคืบเดียว
คอจะไม่เห็นเลย
เหรอ?
เออ
เปิดแค่คืบเดียว แล้วก็
เออก็เห็นแต่หน้าผากตรงนี้อ่ะ
อ๋อ เห็นเข้าหน้าผากแค่นั้นเองโอ๊ย
อืม
มันก็ มันเริ่ม คือพิรุธอะ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าคนเรานะ ถ้าจะถ่ายวิวทิวทัศน์ หรือว่าถ่ายตามบ้านคนตามเลยเนี่ย เขาก็เปิดกระจกหมด
ก็อย่างเมื่อวานนี่นะเอ้า
แล้วก็ต้องโชว์ให้เห็นหน้าด้วยความบริ
ก็อย่างเมื่อวานนี่นะมาทำไมนะเนี่ยเมื่อคนไม่อยู่อ่ะมาทำไมประตูก็ปิด
ให้เห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ เออ
เออ
ผมก็ไม่ได้เอะใจหรอกเพราะผมเห็นว่าไอ้ที่เขามาเนี่ย
เออ ไม่เข้าใจว่ามานั่งสูไม่รู้ละบุหรี่น่ะ
อือ อืม
มันเป็นกล่องบุหรี่อยู่อยู่ใน
อ๋อ
เขาเราก็มาเก็บของใช่ไหมหลังจากที่เรามาฝนก็ตกแล้วก็เก็บ
เออ ผมก็ดูแล้วว่ามีซองบุหรี่อยู่
เออซองบุหรี่แล้วก็มีซองขนมเราเรารู้ว่าเป็นของใครใช่ไหมแต่ว่าบุหรี่นี่เราไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อา อืม
จะมานั่งนานจนขนาดต้องบุหรี่เหรออะไรเหรอ
นั่นน่ะสิ
เออ
มัน มันก็ พอผมเดินออกมา อ้าว มากันเต็มร้านเลย
เออเออออก
อ้าวผมตกใจเลยนะเนี่ย
เขามันนั่งก่อนพี่แดงออกมาจากร้านใช่ไหม
เออ ผมออกมาจากข้างใน ใช่ไหมผมกะ
อืม
เออ จะ เดี๋ยวจะมานั่ง เพราะว่าคนออกไปแล้ว ใช่ไหม ผมกะว่าจะมานั่ง
อืม
อ่า ผมเข้าไปในร้าน ในบ้านแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็ออกมานั่ง
อืม
กะว่ายังไงก็เดี๋ยวจะมานั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไร
เออ
แต่พอผมเห็นคนเยอะแค่นั้นแหละ ผมรีบขึ้นไลฟ์เลย
เออแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไม่อยู่แล้วทำไมมานั่งน่ะน่าแปลกใจเออก็แปลกนะ
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คนไม่อยู่แล้วมานั่ง
เขาพอมาเห็นหน้าผม ผมก็เลยถามเขาเลย
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าขอเข้าห้องน้ำเออ
เออ คนไม่อยู่นะมันมันมานั่งนะมันผิดสังเกตนะนะเมื่อเขาปิดร้านแล้ว
อา
คุณจะมานั่งนะมัน
แล้วมารถสาม คันน่ะป้าซอ
เออคุณมานั่งได้ยังไงน่ะ
รถกระบะ
เรา
สามคัน
เราไม่ใช่ว่าเราเปิดบ้านใช่ไหม
อืม ใช่
เออ ที่โต๊ะน่ะโอเคเราไม่ได้เก็บ
อื้อฮือ
แต่สมควรที่จะมานั่งไหมล่ะ
อา นั่นน่ะสิ
เออ
ไม่สมควรหรอกป้าซอ
เออ
ก็เลย